สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการอธิบายฟังก์ชันของ PGSharp ตัวใหม่กันนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะมากเลยนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับหากใครสนใจบิน Pokémon GO นะครับ สามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับ ที่เพจ Pokémon GO ขายคีย์บิน Android และ iOS แล้วก็เพจ Pokémon GO Thailand Trainer พูดคุยซื้อขายนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อ สอง เพจนี้ได้เลยนะครับผม คลิปก่อนหน้าที่ผมเคยทำไปแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการอธิบายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับอ่าแต่ว่าอ่าเจ้า PGSharp ตัวใหม่นะครับ ได้ทำการอัปเดตมานะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของอ่าตั้งแต่ map ลงไปเลยนะครับ ฟังก์ชัน map นะครับ เป็นการเปิดปิดแผนที่นะครับ เวลาเราจะเลือกพิกัดนะครับ Tap to walk นะครับ ก็คือเราจะสามารถแตะพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เพื่อทำการเดินไปได้นะครับ หรือเราจะสามารถเลือก Tap to teleport นะครับ ก็คือเวลาเราแตะไปที่ตัว map เนี่ย มันจะทำการวาร์ปไปทันทีเลยนะครับ Nearby Radar สามารถค้นหาโปเกมอนบริเวณรอบๆตัวเราได้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกโปเกมอนได้นะครับ ว่าเราต้องการค้นหาอะไร Quick Sniper นะครับ เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว เวลาตอนเราแตะโปเกมอนที่ต้องการแล้วเนี่ย ตัวละครเราจะทำการวาร์ปไปนะครับ ก็คือเราจะสามารถเลือกเลเวล ไอ วี หรือระยะทางได้นะครับ Cooldown Timer เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว ตัวเกมจะคำนวณระยะเวลาที่เราจะสามารถจับโปเกมอนหรือปั่นโปเกสต็อปได้ Quick Catch เมื่อเราทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว เราจะสามารถที่จะจับโปเกมอนแบบรวดเร็วได้ หมายถึงเวลาตอนเราเจอโปเกมอนปุ๊บ แล้วเราที่จะทำการปาบอลเพื่อจับมัน ปกติมันจะต้องรอบอลขยับ สาม ครั้ง แต่อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ ก็คือเวลาตอนเราจับไปปุ๊บ มันจะทำการ skip แอนิเมชันตอนเราจับทันทีเลยนะครับ แต่อันนี้จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึง ก็คือเวลาตอนเราจับไปปุ๊บ ก็คือถ้าเราจับได้มันจะไปอยู่ในคลัง แต่ถ้าเราจับไม่ได้มันก็จะไม่มีนะครับ Skip cutscene นะครับ ก็คือเวลาตอนเราที่จะ evo โปเกมอนนะครับ ก็คือปกติมันจะมีท่าแบบอ่า evo จากร่างหนึ่งไปร่างสองร่างสองไปร่างสามอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือเวลาตอนเรากด evo ปุ๊บ มันจะ skip ให้เลยนะครับ Block Non Shiny นะครับ เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้วตัวไหนที่ไม่ใช่ shiny นะครับ ถึงแม้ว่าโปเกมอนมันจะอยู่ในระยะเราก็ตามเนี่ย ถ้าไม่ใช่ shiny มันจะไม่ทำการจับให้นะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถที่จะแบบว่าเข้าไปจับได้นะครับ มันจะจับได้เฉพาะตัวที่เป็น shiny เท่านั้นนะครับ Quick Load Map เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้วจะสามารถที่จะโหลด map เร็วขึ้นนะครับ Spawn Booster เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้วจะสามารถเพิ่มจำนวนการเกิดของโปเกมอนได้ แล้วก็ที่จะเพิ่มรัศมีการเกิดของโปเกมอนได้นะครับ Virtual Go Plus คือการจำลองโปเกมอน Go Plus นะครับ ก็คือโปเกมอน Go Plus เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการจับโปเกมอนหรือทำการ ปั่นเสานะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าโปเกมอน Go Plus มีหน้าที่หลักการทำงานยังไงนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ Instant Beat Team Rocket เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถที่จะเอาชนะแก๊ง Rocket ได้เลยทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสู้กับพวกแก๊ง Rocket เลย Keep Assistant นะครับ
เมื่อทำการเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว จะส่งของขวัญกลับให้เพื่อนแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเลือกของขวัญ
เอาละครับ ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ก็ หากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครต้องการที่จะสนใจบินโปเกมอนโกนะครับ สามารถ ติดต่อสองเพจนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ มาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.